สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรศักดิ์รัตนวงศ์ครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาครับ วันนี้นะครับจะมาร่วมส่งคลิปตอบคำถามนะครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบเก้า ปีของโครงการ To be Number One นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มตอบคำถามเลยนะครับ
หนึ่งนะครับ บอกเล่าความประทับใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ To be Number One
ในส่วนตัวผมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ To be Number One นะครับ อย่างที่ทุกคนได้รู้นะครับ โครงการ To be Number One นะครับเป็นโครงการของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับ ซึ่งท่านได้เป็นอุปถัมภ์โครงการของชมรมใช่ไหมครับ แล้วเรานะครับเป็นประชาชนคนหนึ่งและได้เกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสได้มาทำโครงการชมรม To be Number One เนี่ยก็รู้สึกประทับใจมากๆครับที่ที่ครั้งหนึ่งนะครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ To be Number One ครับ
สอง หากมองย้อนกลับไปวันแรกที่ทำ To be อะไรคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของทุกคน
สำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของทุกคนนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการที่ทุกคนได้มารวมตัวกันหลายชมรมในการทำโครงการ To be Number One เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับเยาวชนทุกคนทำให้ประเทศชาติของเรานะครับเบาบางลงในเรื่องของยาเสพติดทำให้เยาวชนนะครับห่างไกลยาเสพติดและตรงนี้นะครับผมคิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครับ
สาม ถ้าไม่มีโครงการ To be Number One คิดว่าทุกวันนี้จะทำอะไรอยู่
ก็คงจะเป็นการที่เราเรียนหนังสือ ถ้าเราอยู่ในมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ แล้วก็จะเรียนหนังสือไปวันๆก็คงไม่ทำกิจกรรมอะไรนะครับ ก็คงใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยแค่เรียนหนังสือนะครับ แต่ถ้าเราได้ทำชมรม To be แล้วก็ทำกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมแต่ละกิจกรรมของชมรม To be เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากๆครับ ใช่ครับ
สี่ เคยคิดจะหยุดทำ To be Number One ไหม ถ้าเคยคิด อะไรเป็นแรงผลักดันให้ทำต่อ และหากไม่เคยคิดจะหยุดทำ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้มุ่งมั่นทำ To be อย่างไม่หยุดยั้ง
ส่วนตัวผมนะครับไม่เคยคิดที่จะหยุดทำ To be เลยนะครับ เพราะผมเล็งเห็นว่าโครงการ To be Number One นะครับเป็นโครงการที่มีประโยชน์และทำแล้วได้กับตัวเอง และอย่างหนึ่งนะครับเราได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆในชมรมนะครับ อาจารย์หรือแม้กระทั่งเครือข่ายทุกคนนะครับที่คอย support และให้กำลังใจพวกเรานะครับ คือเราไม่ได้แค่เราไม่ได้แค่เป็นคู่แข่งขันกันนะครับ แต่เวลาเรามีงานหรือว่ามีอะไรที่เราต้องช่วยกันเนี่ยเราจะสามัคคีกันแล้วก็ผลักดันกันให้ขึ้นไปสู่ระดับหลายๆระดับได้เลยครับ
ห้า รู้สึกอย่างไรกับคำว่า To be อยู่ในสายเลือด
คำนี้มันมันใช่เลยนะครับผมความรู้สึกผมนะผมไม่รู้มันใช่หรือเปล่าคำว่า to be อยู่ในสายเลือดคือ มันคือทุกคนนะครับเวลาทำกิจกรรมต่างๆอ่ะเราจะมีสัญลักษณ์คือนิ้วชี้ใช่ไหมครับนิ้วชี้ข้างขวาคือมันจะมาเองเอาง่ายคือนิ้วชี้ข้างขาเนี่ยข้างขวาเนี่ยครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่เวลาถ่ายรูปเราต้องนึกถึง ไม่ว่างานอะไรก็ตามเราจะสามารถโยงเข้าไปนึกถึงได้แล้วก็จะมีการถ่ายรูปนิ้วชี้ข้างขวาขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของเสื้อโครงการต่างๆหรือว่าเวลาเราไปเดินตลาดนัดเนี่ยเราเห็นคนที่ใส่เสื้อ To Be กับเราเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นครอบครัวนะเป็นครอบครัวอยากจะเข้าไปทักทายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าตรงนี้แหละครับคือคำว่า To be อยู่ในสายเลือดครับ
หก คำว่าคน ทูบี ไม่ทอดทิ้งกัน หมายถึงอะไร
หมายถึงคน To be ที่มีอะไรก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะคำว่า To be นะครับมันสำหรับผมนะมันคือครอบครัวซึ่งเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากๆมันไม่ได้มีแค่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งครอบครัวตรงนี้มีทั่วประเทศและทุกครอบครัวนั้นเราสามารถหยิบยื่นโอกาสต่างๆหรือว่าสามารถช่วยเหลือกันได้ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเจอปัญหาใดอย่างเช่นเวลาเราไปสัมมนาหรือว่าเราไปออกงานต่างๆที่นอกจังหวัดนะครับแล้วก็จะได้มีการต้อนรับจากเครือข่ายที่อบอุ่นมากๆและนี่แหละครับก็คือคำว่าคน To be ไม่ทอดทิ้งกันครับ
เจ็ด ทำไมถึงรัก ทูบี นัมเบอร์วัน
คำถามนี้ต้องบอกเลยว่ารักมากๆรักเพราะอะไรรักเพราะว่าผมนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกแล้วพอได้เข้ามาทำ To be Number One เนี่ยทำให้ผมได้รับโอกาสมากๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นประธานชมรม To be Number One นะครับเป็นผู้ present To be Number One แล้วก็ทำให้ผมนะครับทำลายกำแพงตัวเองก็คือความกล้าไม่แสดงออกและเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมได้ไปประกวดในรายการไม่หมดหนี้นักร้องนำโชคนะครับก็สามารถคว้าแชมป์สิบแปดสมัยในรายการนี้ได้นะครับแล้วก็ได้รับความชื่นชมจากจากท่านคณะกรรมการว่าเป็นเด็ก To be เนี่ยเป็นคนเก่งนะครับก็พี่ฮายอาภาพรเขาได้พูดไว้นะครับเป็นคนเก่งอะไรเงี้ยครับและนี่มันคือความสำเร็จที่เราได้จาก To be ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมรัก To be ครับ
แปด อยากจะบอกอะไรกับโครงการ ทูบี นัมเบอร์วัน
อยากจะบอกว่ารักมากรักที่สุดเลยครับแล้วก็อยากจะขอบคุณโครงการ To be Number One โครงการดีๆแบบนี้นะครับผมที่สร้างสรรค์ให้กับเยาวชนไทยของเราได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับผมเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาครับ
เก้า คิดว่าคำพูดไหนที่จะแทนความรู้สึกทั้งหมดที่มีต่อโครงการ ทูบี นัมเบอร์วัน ได้
คำว่าขอบพระคุณขอใช้คำว่าขอบพระคุณเพราะว่าโครงการนี้มันมันไม่ใช่ให้แค่ตัวเราถ้าเราทำแล้วเราก็จะสามารถแก้ไขเยาวชนได้นั่นก็คือทำให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดแล้วก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาทุกคนจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากๆทั้งเรื่องของการกล้าแสดงออกความคิดใช้เวลาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำให้เราเห็นความฝันของเราว่าเราสามารถเก่งได้ในแบบที่ไม่เหมือนคนอื่นนั่นคือเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติดหรือว่าเป็นหนึ่งได้ในแบบของเรานั่นเองแหละครับ
สิบ บอกเล่าความรู้สึกต่อองค์ประธานโครงการ
ครับก็ต้องบอกว่าประทับใจในตัว อ่า องค์ประธานโครงการนะครับนั่นก็คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมากๆนะครับเพราะว่าพระองค์เนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชนในประเทศไทยนะครับก็เลยได้มีการริเริ่มนะครับพระราชดำริคิดโครงการ To Be Number One ขึ้นมานะครับแล้วผมก็เห็นว่าพระองค์เนี่ยทรงงานหนักมากๆนะครับในการเปิดชมรมทุกชมรมที่ว่าเปิดศูนย์ปันใจใช่ไหมครับทูลกระหม่อมก็จะเสด็จไปเปิดด้วยตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากนั่นคือพระองค์นะครับอายุก็มากเนาะครับเนาะอย่างที่ทุกคนได้ทราบแต่ว่ายังสวยสดงดงามพระสิริโฉมคืองดงามมากนี่คือสิ่งที่ประทับใจในตัวพระองค์มากๆครับ
สิบเอ็ด อวยพรโครงการ ทู บี นัมเบอร์ วัน เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบเก้า ปี
ครับผมก็อยากจะขออวยพรให้กับโครงการ To Be Number One นะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบเก้า ปีนะครับขอให้โครงการนี้ปังปุริเย่นะครับแล้วก็ขอให้กิจกรรมต่างๆที่ทำออกไปสู่ประเทศชาติให้เยาวชนต่างๆนะครับขอให้ประสบผลสำเร็จทำให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดและขอให้โครงการนี้นะครับอยู่ต่อไปนานๆให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้มาสานต่อทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ตลอดไปครับ
สิบสอง ขอคำบอกรักโครงการจากหัวใจคน ทู บี
คำบอกรักเหรอครับก็ <laughs> ก็คงเป็นรัก To Be มากๆเลยนะครับรักทุกคนไม่ใช่แค่ว่ารักในเครือข่ายคืออ่าเครือข่ายอาจจะไม่ทั่วถึงทุกทุกทุกหน่วยงานนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าทุกคนที่ทำ To Be ที่ใส่เสื้อ To Be เข็มขัด To Be ที่มีหัวใจเป็น To Be คืออยากจะบอกว่ารักมากๆและก็อยากให้ทุกคนนะครับมุ่งมั่นทำโครงการนี้ต่อไปนะครับถ้าเป็นรุ่นพี่ก็ทำโครงการดีๆไว้แบบนี้ให้กับรุ่นน้องที่จะได้มาสานต่อต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ